สวัสดีค่ะเด็กๆ มิสสุพรรณิกาจันพยมนะคะ วันนี้เห็นหน้าค่าตากันแล้ว บางคนเนี่ยเคยจำมิตรได้ เคยเห็นโอ้ยมิตรเดินลงของชั้นระดับป.2 เนาะ เพราะว่ามิตรเคยได้สอนป. 2/1 2/2 แล้วนะคะ มิตรก็จะเดินลงป.2 ป.3 ตลอดเลยนะคะ แล้วก็บางคนยังไม่เคยเห็นหน้ามิตรเนาะ ก็ค่ะ มาให้เห็นหน้ากันเลย เดี๋ยวเปิดเทอมกลัวเด็กๆจำไม่ได้นะคะ กลัวเด็กๆจำไม่ได้เลย วันนี้ก็เลยอ่ะตรงไหนเดี๋ยวจะอัดให้เด็กเห็นหน้าเลยดีกว่านะคะ แล้วก็วันนี้เรามาเจอกันทางเป็นออนไลน์เนาะ เป็นวิดีโอ วันหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเปิดเทอมมาเราจะได้เจอตัวจริงกันแล้วค่ะ ก็คิดถึงเด็กๆนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับในเข้าสู่ป.3 เต็มตัวค่ะ ค่ะ แล้วก็จากบทเรียนนะคะ บทเรียนที่มิตรให้ไปคราวที่แล้วเนี่ยไม่ได้เห็นหน้าค่าตาเนาะ มิตรให้ไปเกี่ยวกับศิลปะต่างๆในเกี่ยวกับศาสนานะคะ ส่วนวันนี้มิตรจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องพุทธประวัติ พุทธประวัติตรงนี้จะเกี่ยวกับศาสนาพุทธทั้งหมด ซึ่งจริงๆเนี่ยของนักเรียนเนี่ยต้องเรียนทั้งหมด4ศาสนานะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะเอาคร่าวๆเนาะ คร่าวๆเกี่ยวกับ ศาสนาพุทธก่อน แต่มิตรไม่ได้ลงลึกให้นะ อันนี้ต้องบอกไว้เลย เพราะว่าป.2 เนี่ยนักเรียนเนี่ยเรียนเต็มเหนียวและเรียนเต็มที่แล้วนะคะป.3 เนี่ยมิตรจะเอาแค่คร่าวๆหลักที่สำคัญสำคัญเท่านั้นนะคะ เพราะเรายังมีอีก3ศาสนาค่ะที่รอเราอยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวมาชมกันค่ะ อ่ะ ศาสดาคือใครคะลูก ศาสดา เอ๊ะมิตรนึกไม่ออกอ่ะ ศาสดาคือใครนะ ใครล่ะคะศาสดา ศาสดาคือใคร ลองคิดดูศาสดา ผมเคยได้ยินแต่ศาสนามิตร ผมไม่เคยได้ยินศาสดา แต่บางคนตอบได้เนาะ บางคนตอบได้ว่ามิตรศาสดาเนี่ยเป็นตึ๊ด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  ลองดูนะคะ จ้ะ ศาสดาคือผู้ที่ก่อตั้งศาสนานั่นเองนะคะ คือผู้ที่ก่อตั้งศาสนา นี่นะ มิตรขออนุญาตวงกลมให้ดู ผู้ก่อตั้งศาสนานั่นเองนะคะ ซึ่งแต่ละศาสนาเนี่ยเขาจะมี หลักคำสอนวิธีที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ทุกศาสนาจะสอนให้เราเป็น อะไร ตอบได้ไหม ตอบได้ไหมว่าเป็นอะไร เป็นคนดีค่ะ ทุกศาสนาทั้งหมดเลยจะสอนให้เราเป็นคนดีนะคะลูก จ้ะ มาดูกันต่อเนาะ ในของศาสนาพุทธเราเนี่ย บางคนเนี่ยมีดผมดูการ์ตูนแล้วผมรู้แล้วแน่นอนครับนะ เราขอทบทวนความจำนิดนึง นิดเดียวนะ ไม่นานนะจ๊ะ ไม่นานเลยเนาะ นี่ค่ะ มาดูรูปแรกเนาะ รูปแรกตรงนี้ค่ะ รูปแรกตรงนี้นะคะ เป็นรูปของพระนางสิริมหามายาค่ะ ฝันค่ะ พระสุบิน ฝัน เอ๊ะ มีช้างมาวนรอบรอบรอบเตียงของตัวเอง มีช้างมาวนรอบรอบเตียง แล้วนำดอกอะไรมาให้ นำดอกอะไรมาให้ นำดอกบัวมาให้ค่ะ ก็พอพันเวลาผ่านไปในสักระยะหนึ่งนะคะ วันเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่ง พระนางสิริมหามายาเนี่ยได้ทรงพระครรภ์ ทรงพระครรภ์คืออะไร ทรงพระครรภ์คืออะไร ทรงพระครรภ์เนี่ย มีบุตร มีลูกนั่นเองนะคะ ก็ ท้องเนี่ยแหละค่ะนะคะ ทรงมีพระครรภ์ขึ้นมานะคะลูก แล้วก็ วันหนึ่งค่ะ ก็เป็นตามธรรมเนียมเนาะ มิตรขอแบบเล่าสรุปยิบย่อยเลยนะ นิดเดียว เป็นตามธรรมเนียมของผู้หญิงในสมัยนั้นนะคะ ว่าใครที่มีลูกแล้วกำลังจะคลอดลูก กำลังจะเบ่งออกมาแบบออกมาเป็นเบบีเลย กำลังจะคลอดออกมาเนี่ย ต้องเดินทางไปที่บ้านเกิดของตัวเองนะคะ ต้องเดินทางไปที่บ้านเกิดของตนเอง และ ในระหว่างนั้นก่อนกำลังจะไปถึงแล้ว แต่แวะสวนลุมพินี เกิดเจ็บพระครรภ์ขึ้นมาเลยค่ะ เกิดเจ็บพระครรภ์ขึ้นมา ก็กำเนิดพระโอรสขึ้นมานะคะ ใต้ต้นสาละนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็น พระกุมารค่ะ เป็นเด็กผู้ชายนะคะ เดินเดินเดินออกมา แล้วก็จะมีดอกบัวมารองรับนั่นเองนะคะ ทีนี้ ก็ทรงตั้งชื่อว่า เจ้าชายสิทธัตถะค่ะ มีดอกบัวมารองรับ แล้วก็ชี้ขึ้นฟ้าเลย บอกว่าอะไร ชี้ขึ้นฟ้าบอกว่า เราเป็นหนึ่งที่สุดในโลก เราเป็นใหญ่ที่สุดในโลก ภพหน้าไม่มีอีก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา นะคะ เป็นสิ่งที่กล่าวออกมา และก็ชี้ขึ้น ทุกคนต่างแบบว่า โอ้ยเลื่อมใสมากเลย แล้วก็ยกมือไหว้นะคะ เกิดที่สวนลุมพินีวันเนาะสวนลุมพินีวันใต้ต้นสาละนั่นเองค่ะ ในช่วง เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย มา ท่านทรงประสูติได้ประมาณ7 วัน พระมารดาก็เสด็จสวรรคตนะคะคนที่มารับต่อเนี่ยรับช่วงต่อคือรับเลี้ยง เจ้าชายสิทธัตถะต่อเป็นใครคะนักเรียนพอทราบไหมเป็นใครคะ เป็นน้าสาวนะคะก็มารับเลี้ยง ในช่วงต่อไปเมื่ออายุ16ปีนะคะตามรูปภาพนี้เลยเมื่ออายุ16ปี ติ้งนี่ขีดถูกให้ รูปภาพนี้นะคะเมื่ออายุ16ปีนะคะได้ทรงอภิเษกสมรสค่ะกับนางพระนางพิมพานะคะหรือยโสธราพิมพานั่นเอง พระบิดาค่ะ เกรงว่า คือมิดลืมไอ้นี่เนาะมิดขอเล่าย้อนกลับไปว่ามีพราหมณ์มาทำนายค่ะว่า เนี่ย เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยอยู่ในวัง จะเป็นพระราชาที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าสมมุติว่าวันใดวันหนึ่งที่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยทรงออกผนวด วันหนึ่งที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงออกผนวดเนี่ยจะได้เป็นพระสัมมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สำเร็จนะคะ ก็เลยในช่วงอายุ16ปีก็เลยให้อภิเษกสมรสซึ่งทางด้านพระบิดาเนี่ยนะคะพระบิดาเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่อยากให้ออกอยากให้สืบราชบัลลังก์อยากให้เป็นพระมหากษัตริย์ต่อไปนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ทรงสร้างปราสาทค่ะนักเรียน ปากกาอยู่ไหนเนี่ย <laughs> แป๊บหนึ่งนะลูกนะ นี่เลยจ้า ทรงสร้างปราสาท3ฤดูให้เลยคือเอาใจสุดฤทธิ์เลยค่ะคือนักเรียน ทุกอย่างไม่ให้ ออกไปข้างนอกไม่ให้ได้ไปเห็นข้างนอกคือในวังเนี่ยมีสิ่งสวยงามเต็มที่มีสิ่งที่อุดมสมบูรณ์มีสิ่งที่ โอ้โห ทุกอย่างดีไปหมดนะคะจะไม่เห็นสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่แย่ๆจะไม่เห็นเลยนะก็ให้เจ้าชายอยู่แต่ในวังค่ะไม่ได้ออกไปไหนนะจ๊ะ ก็ คือคิดแล้วว่าไม่อยากให้ออกวันหนึ่งค่ะวันหนึ่ง วันหนึ่งค่ะ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยมีโอกาสได้ไปกับ ชนะเนาะได้ไปกับชนะชนะคือคนขี่ม้าด้วยกันเนี่ยก็มีโอกาสเอ้าท่านพ่อ ลูกเนี่ยตั้งแต่ลูกได้เกิดมาเนี่ยลูกยังไม่ได้ออกไป เที่ยวนอกวังเลยยังไม่ได้ออกไปไหนเลยลูกขอไปได้ไหม ลูกขอที่จะไปดูแค่ครั้งเดียวท่านพ่อแล้วเดี๋ยวลูกจะรีบกลับมาลูกจะไปกับชนะนะคะอ่ะทันใดนั้นค่ะก็ออกไปจากวังแล้วก็ไปเห็นตามที่มิตรเอารูปมาให้ดูเนาะ ตรงนี้จะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่พอเห็นไหมคะพอเห็นไหม อย่างภาพแรกนะคะโอ้โหเป็นชายหลังโก่งเลยค่ะ เดี๋ยวนะสักครู่เป็นชายหลังโก่งค่ะ คนนี้เนาะเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยทรงเห็นคนแก่คนเจ็บ นะคะแล้วก็ชนะนี่คืออะไรอ่ะชนะนี่คือใครอ่ะ ชนะทำไมเขาเป็นอย่างนั้นน่ะชนะนี่คืออะไรคือเขาจะถามตลอดเพราะเขาไม่เคยเห็นไงเพราะเขาไม่เคยเห็นว่า อุ๊ย ในวังน่ะมีแต่สิ่งสวยงามแต่พอออกมาข้างนอกคนแก่คนเจ็บ คนตายสมณะนักบวช ไม่เคยเห็น ตกใจแล้วก็มาคิด คิดอยู่ในหัวว่า คนเราเนี่ยต้องมีแก่มีเจ็บมีตาย นะคะมันเป็นธรรมดาของโลกซึ่งเรา คิดว่าไม่อยากเป็นแบบนั้นนะคิดว่าไม่อยากเป็นแบบนั้นจะทำยังไงดี แล้ว ครั้นกลับมา กลับเข้าวังมาทันทีที่กลับเข้าวังมาเลยเนี่ยนะคะ มิตรขอเล่านิดนึงนะคะทันทีที่กลับเข้ามาวัง พระโอรสทรงประสูติพอดีพระโอรสมีชื่อว่าอะไรคะ ถ้าพูดใน ภาษา ชาวบ้านเราเนี่ยก็จะถามว่าลูกของ ลูกอะไรนะลูกของ พระพุทธเจ้าชื่ออะไรนะคะถ้าเป็นแนวแบบว่าพูดภาษาแบบว่าไม่มีคำราชาศัพท์หรือไม่มีอะไรนะคะ ก็เรียกพระราหุลค่ะพระราหุลนะคะทรงประสูติในวันที่ เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จกลับมาพอดีนะคะก็พระราหุลเนี่ยแปลว่าบ่วง บ่วงที่คล้องกันคือความรักของท่านพ่อกับท่านแม่นั่นเองนะคะ พอกลับมาก็มาคิดพิจารณานะคะว่า เราคิดว่าเราควร ออกบวชดีกว่านะคะเราคิดว่าเราควรออกบวช ก็ตัดสินใจค่ะใน คืนวัน ช่วงหนึ่งวันถัดมาตัดสินใจเอาละ คิดดีๆเราก็จะออกบวชแล้ว หลังจากนั้นก็ได้บำเพ็ญทุกกรกิริยาค่ะเข้าสู่ตอนที่หนึ่งนะคะบำเพ็ญทุกกรกิริยา คืออะไรทุก ความทุกข์ในใจเราเนี่ยความทุกข์ในร่างกายของเรา ความทุกข์ในร่างกายของเรานะคะบำเพ็ญทุกกรกิริยาคือ ไม่ฉันอะไรเลย ไม่ฉันอะไรเลยกั้นลมหายใจกั้นลมหายใจกั้นลมหายใจขึ้นเอาลิ้นเนี่ยค่ะลิ้นเราเนี่ยดันเพดานเอาลิ้นดันเพดานกั้นลมหายใจไม่ทานอะไรเลย นักเรียนคิดดู ไม่ทานอะไรเลยแล้ว อย่างภาพนี้นะคะที่ผอมแห้งเลยเนี่ยโอ้โหคือ กระดูกเนาะไปหมดไม่ทานอะไรจนวันหนึ่ง เนี่ยมีพิน มีเทวดาถือพินมา แล้วก็มาปรากฏกายให้เห็นว่าดีดปิ้ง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 ดีดดีดให้ดูมี3สายนักเรียนเคยเห็นอูคูเลเล่ไหม อูคูเลเล่ บางคนมิดอูคูเลเล่คืออะไรผมไม่รู้จักแต่ว่าบางคนเนี่ยมิดอูคูเลเล่เล่นง่ายมากเลยอูคูเลเล่มีทั้งหมดกี่สายอ่ะเดี๋ยวมิดเดี๋ยวลอง เอาสีเขียวได้ไหมแป๊บหนึ่งเอาตรงนี้แล้วกันเนาะพอดีว่า เดี๋ยว ตึง ตึ๊บ3สายอ่ะหย่อนนิดนึง ให้ดูนะ3สายตรงเนี้ยนะคะ3สายที่มิดเอามาให้ดูเนี่ย อูคูเลเล่มี4สายอูคูเลเล่มี4สายแต่ว่าพินเนี่ยมี3สายพินที่เทวดาเนี่ยที่พินเทวดาเนี่ยถืออยู่นะคะขอโทษทีพอดี มันมิดใช้ มือจิ้มเอาเนาะ นะคะก็ สายแรก ตรงเนี้ย มาให้พระพุทธเจ้าเนี่ยหรือพระเจ้าชายสิทธัตถะได้ทรงคิดดูสายแรกเนี่ย มันก็เป็นสายที่ตึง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 มากเลยนักเรียนเป็นสายที่ตึงตึงถ้าดีดไปตึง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 เสียงมันเพราะไหมถ้าดีดไปตึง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  ตึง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  ไม่เพราะเลยใช่ไหมคะแต่แล้วก็มีอีกสายหนึ่งเป็นสาย เสียงที่สองค่ะ ตึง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 ก็เป็นสายที่พอดีพอดีนะคะไม่ตึงเกินและไม่หย่อนเกินแต่พอมาสายที่สาม ขอคิด โอ้ยขอคิดนิดนึงเป็นสายที่สามตรงนี้นั่ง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 เอ้า ฟังยังไงอ่ะฟังไม่เข้าใจมีทั้งสามสายสายทั้งหมดสายแรกสามแรกเนี่ยคือ หย่อนเกินตึงเกินพอดีและก็ หย่อนเกินไปทำให้เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยทรงคิดว่า เอาละ เราจะไม่ตึงเกินและก็ไม่หย่อนเกินไปนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ทรง หันกลับมาเสวยพระกยาหารหรือกินข้าวนั่นแหละกินอาหารกินอะไรต่างๆนะคะก็กลับมามีเนื้อหนังมังสามี ร่างกายที่ปกติจนทำให้ อ่ะในขณะนั้นนะคะมีพุทธสาวกหรือพราหมณ์เนี่ยค่ะพราหมณ์เนี่ยนะพราหมณ์ทั้งหมด5องค์5คนด้วยกัน พราหมณ์ตรงเนี้ยเขาอะมาเลื่อมใสพระพุทธเจ้าว่าหุ้ย โอ้โห อดอาหารด้วย บำเพ็ญดีจริงๆเราเลื่อมใสเราศรัทธาท่านมากเลยแต่วันหนึ่งคือพระพุทธเจ้ากลับมา เสวยพระกยาหารทานอาหารปกติเนาะธรรมดาเลยก็เลยเห็นคนนี้ไหมอ่ะเดี๋ยวมีให้ดู สักครู่ดูคนนี้ทำหน้าตา โอ๊ย ทำหน้าตาว่า อะไรอ่ะ อะไรอ่ะคือเราอุตส่าห์เลื่อมใสศรัทธาท่านเราอุตส่าห์โอ้โหมองว่าท่านเนี่ยเป็นสุดยอดแล้วท่านไม่เสวยอาหารท่านท่านจะบรรลุแล้ว แต่วันหนึ่งท่านล้มเลิกความคิดของท่านท่านล้มเลิกว่า ท่านล้มเลิกหมดเลยไม่คิดว่า เรามองคนผิดไปก็เลยผิดหวังผิดหวังแล้วทุกคนก็ต่างหนีท่านไปหมดเลยค่ะทุกคนต่างหนีไปหมดเลยทำให้ในช่วงนั้นค่ะพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงมีสมาธิ เนาะสมาธิในการนั่งสมาธินะคะนั่งสมาธิในการเพื่อที่จะหาทาง แสวงหา ทางหลุดพ้นตรงนี้ได้นะคะทำให้ช่วงนั้นเองท่านมี พระองค์เนี่ยขอโทษทีเนาะติดคำว่าท่านมาพระองค์เนี่ยทรงมีสติและสมาธิในการบำเพ็ญภาวนาตรงนี้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ จ้าโอเคค่ะคราวนี้นะคะจรผจญมารคำว่าผจญมารโอ้โหฟังแล้วก็ รู้สึกว่า ยังไงรู้สึกว่าการผจญมารเนี่ย รู้สึกว่ามันน่ากลัวมากเลยเนาะการผจญมารจริงๆนะคะคือทุกอย่างเนี่ยที่เข้ามาทำให้เป็นมารเนี่ยเป็นสิ่งที่เข้ามาทำให้พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงไม่บรรลุเป้าหมายไม่ประสบความสำเร็จ ก็จริงค่ะหลายๆอย่างนักเรียนคือบางครั้งเนี่ยเรากำลังตั้งใจเรียนสมมุติมิตรครับตั้งใจเรียนผมตั้งใจเรียนแต่อยู่ดีๆปิ้งเข้ามาอยากอ่านหนังสือการ์ตูนอยากเล่นเกมอยากที่จะ ไปกินขนมอยากจะพักเต็มทีแต่เวลานั้นยังไม่ใช่เวลาที่จะต้องทำสิ่งที่นอกเหนือจากว่าหนูตั้งใจเรียน ตรงนี้คือสิ่งที่เขาเรียกว่าโอ้โหสิ่งที่เขามายั่วยุในหัวเหมือนตัวขาวกับตัวดำอยู่สองตัวมายั่วยุให้หนูเนี่ยต้องไปทำสิ่งที่ มันไม่ทำให้หนูได้บรรลุเป้าหมายซึ่งจุดประสงค์ของหนูคือหนูต้องการเข้าใจในเรื่องตรงนี้ ต้องการ อยากที่จะเรียนเรื่องตรงนี้ให้เข้าใจแต่มีสิ่งตรงนี้เข้ามาหุ้ยไปเล่นเกมดีกว่าเพื่อนชวนเล่นเกมดีกว่าปั้นดินน้ำมันเลยโอ้โหเราไปกินขนมดีกว่ามิตรสอนก็ไม่ต้องฟังหรอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็คือเหมือนพวกตัวดำตัวขาวที่ทำให้แบบเธอไม่ต้องไปนะเธอไปนะเธอไม่ต้องไปเธอไปนะอยู่อย่างแค่นี้เองแต่ทำให้เราเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จก็เช่นเดียวกันค่ะใน ของ ตรงนี้เหมือนกันนะคะพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงนั่งไปเรื่อยเนาะนั่งไปก็มีพญามารเนี่ย พญามารมองลงมาว่า คนนี้ท่านนี้เดี๋ยวองค์นี้จะได้ บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราไม่ยอม เราไม่ยอมเพราะเดี๋ยว พวกมวลเราเนี่ยจะเดือดร้อนกันไปหมดยังไงเราก็ไม่ยอมนะคะก็ ตัดสินใจค่ะขนเลยค่ะขนขบวนแห่มาเลยค่ะทั้งหมดเลยเนาะขบวนแห่มาไม่ว่าจะเป็นหอกเป็นหนามเป็น แค่เป็นอะไรทั้งหมดพุ่งเข้ามาพุ่งเข้ามาพุ่งเข้ามาหา พระพุทธเจ้าหมดเลยแม้แต่ว่าเอาช้างเอาม้าอะไรวิ่งกูเข้ามา ทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่า ไม่ถึงค่ะสมมติยิงธนูเข้ามาปึ้ง มันเหมือนมีเกาะอะไรกำบังอยู่เนี้ยปึ้งปืดไหลลงปึ้งไหลลงทั้งหมดเลยนะก็ไม่สามารถที่จะเข้ามา ทำลายตรงนี้ได้นะคะท่านก็นั่งไปก็ไม่ได้ สะทกสะท้านอะไรนะคะเพราะว่าถ้ามีสติจริงๆเนาะทันใดนั้นเอง ทันใดนั้นค่ะพระแม่ธรณีพระแม่ธรณี พระแม่ธรณีเนี่ยทรงเห็นตรงนี้แล้วก็ไม่อยากให้ใครเนี่ยที่จะมา ไม่อยากให้ มีมารผจญหรือพวกพญามารต่างๆนะคะที่จะเข้ามาทำลาย สติสมาธิตรงนี้ไม่ต้องการนะคะท่านก็ออกมาค่ะ จะเห็นว่า บางสถานที่นะคะนักเรียนจะพอเห็นว่ามี พระแม่ธรณีเป็นรูปปั้นนะคะนักเรียนก็จะบีบมวยผมข้างๆเนาะแล้วก็บีบผมบีบปื๊ดปื๊ดปื๊ดบีบลงไปพอบีบปุ๊บเนี่ยน้ำค่ะน้ำไหลไหลจากเส้นผมท่วมมาร หนีพ่ายไปเลยค่ะแหลกพ่ายไปเลยไม่สามารถเข้ามาตรงนี้ได้นะคะตรงนี้คือช่วงของการผจญมารนะคะจะเป็นช่วงๆไปเนาะ มาดูกันนะคะตรงนี้ตรัสรู้แล้วค่ะเนาะรูปภาพตรงนี้เอานำมาให้ดูนะจ๊ะ ตรัสรู้ขึ้น15ค่ำเดือน6 15ค่ำเดือน6นะคะพระชนมายุ35พรรษามิตรเน้นย้ำให้เลยนะคะ15ค่ำเดือน6ตรงนี้นะคะจะมีตัวเลขนิดๆหน่อยๆให้จำคือ686นิดเดียวนะคะแล้วก็ตรัสรู้คืออริยสัจสี่ค่ะอริยสัจสี่คืออะไรนี่ไงคะมิตรเอามาให้ดูแล้วความจริงอันประเสริฐค่ะความจริงอันประเสริฐ4ประการนั่นเองนะคะแต่ว่าในตอนนี้มิตรยังไม่ได้แบบมายกตัวอย่างตรงนี้เนาะเพราะว่าเรามาเรียนเกี่ยวกับพุทธประวัติในคร่าวๆก่อนนะจ๊ะโอเค นะก็เกิด ตรัสรู้ปุ๊บขึ้น15ค่ำเดือน6อายุ35ปีนะคะแล้วก็ตรัสรู้ในหลักธรรมของอริยสัจสี่นั่นเองนะคะโอเคจ้า ปฐมเทศนานะคะปฐมเทศนาเมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงตรัสรู้ปึ้งหลับตาในช่วงนั้นหลับตาปุ๊บปึ้งตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในช่วงขณะนั้นมิตรเคยพูดว่า มีปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะคะตอนนั้นยังไม่ได้เป็นปัญจวัคคีย์เป็นพราหมณ์ที่เขาเคยมาเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยแล้วเขา หมดศรัทธาเขาก็หนีไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันโอ้โหชื่ออะไรมิตรผมจำไม่ได้ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน อีกรอบก็ได้ค่ะป่าอิสิปตนมฤคทายวัน <laughs> ยาวเลยนะคะนักเรียนโอเค ปฐมเทศนาพระพุทธเจ้าก็เลยคิดถึงตรงนี้ว่าเพราะว่าตอนแรกเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงคิดว่าในครั้งแรกว่าจะ เสด็จไปเทศนาสั่งสอน ประกาศคำสอนเนี่ยที่ไหนดีจะไปหาพระอาจารย์ของตนเองก็เสียชีวิตกันแล้วจะไปไหนก็คือส่วนใหญ่ก็ไม่อยู่เนาะใช้เวลาประกาศศาสนาตัดสินใจค่ะ ไปปฐมเทศนาที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันที่ พราหมณ์ทั้ง5คนเนี่ยทรง ได้อยู่ตรงนั้นย้ายไปอยู่คือหนีพระพุทธเจ้าไปอะค่ะก็คือไปอาศัยอยู่ที่ตรงนั้นเลยนะคะก็ ไปหา ก็จะมีพวกพราหมณ์พวกนี้อย่าไปเชื่อนะ เราไม่เชื่อหรอกเราไม่เชื่อหรอกว่าท่านเนี่ยบรรลุจริงแล้วท่านทำได้แล้วเราไม่เชื่อเราก็เราเห็นว่าท่านเนี่ยหันกลับมาทานอาหารหันกลับมาอะไรทุกอย่างก็คือทำจนเชื่อค่ะก็คือ ทรงได้ เทศนาสั่งสอนนะคะในวันนั้นเองเนาะเทศนาสั่งสอนเนี่ยแล้วก็ หลักเทศนาตรงนั้นคือธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนะคะแล้วก็วันนั้นก็จะเกิดมีพระสงฆ์องค์แรกขึ้นมาเลยนะคะคือท่านโกธัญญะนะคะได้บรรลุธรรมปริงพอฟังโอ้โหท่านได้บรรลุธรรมขึ้นมาเลยค่ะของท่านโกธัญญะนะคะแล้วก็ขอว่าท่านเราขออุปสมบท เราขออุปสมบทก็คือขอบวชแล้วเป็นพระสงฆ์องค์แรกของโลกนั่นเองนะคะอัญญาโกธัญญะหรือท่านโกธัญญะของเรานั่นเองเนาะ อ่ะเรามาเกือบครึ่งทางและปฐมเทศนาและนะจ๊ะเดี๋ยวนะ สุดท้ายนะคะนักเรียนปรินิพพานค่ะท่านนะคะทรงเทศนาสั่งสอนมิตรขีดเส้นใต้ให้แล้วเนาะตรงนี้ เทศนาสั่งสอน ให้แก่ประชาชนเป็นระยะเวลา 45 ปี 45 ปีเลยนะคะแล้วก็เสด็จดับขันปรินิพพานค่ะ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เอ๊ะเมื่อกี้ก็ขึ้น 15 ค่ำถูกต้องไหมคะขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 เหมือนกันเลยนะเดือน 6 เดือน 8 เดือน 6 เดือน 8 นะจ๊ะก็สิริรวมอายุแล้วเนี่ย ทั้งหมด 80 พรรษาแล้วท่านเนี่ยก็เสด็จดับขันปรินิพพานไปนะคะ ซึ่ง จริงๆเนี่ย เป็นธรรม ปกติธรรมหรือธรรมดาของโลกนะคะที่คนเรามีเกิดแก่เจ็บตายแค่นั้นเองนะคะเกิดแก่เจ็บตายก็ เป็นเรื่องธรรมดาแล้วท่านก็ได้เสด็จดับขันปรินิพพานนะคะในภพสุดท้ายตรงนี้เนาะ จ้า แล้วพบกันใหม่นะคะนักเรียนบทเรียนนี้มิตรพูดเกี่ยวกับพุทธประวัติอย่างเดียวหวังว่านักเรียนคงจะพอเข้าใจนะคะแล้วก็พอจะมีความรู้เพิ่มเติมมากขึ้น อีกอันนึงค่ะมิตรหวังอย่างยิ่งเลยว่านักเรียนคงสนุกกับมิตรนะคะมิตรก็อาจจะพูดเยอะไปบ้างอะไรไปบ้างนะคะแต่ที่ไหนก็ตามนะคะไม่ว่าเราจะเจอกันต่อหน้าหรือไม่ว่าเราจะเจอกันทางออนไลน์อะไรทุกที่คือการเรียนรู้ทั้งหมดค่ะขอให้นักเรียนมีความสุขกับบทเรียนของมิตรและก็ในทุกๆวิชานะคะพบกันใหม่ใน บทเรียนต่อไปค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน บ๊ายบาย